เดี๋ยวมีผู้ยากไร้นะมาขอความช่วยเหลือ โยมเดี๋ยว ไม่เป็นไรนั่ง ไม่เป็นไรขาไม่ดีเดี๋ยว กินข้าวก่อน นะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวว่าจะเอาต้องการอะไรจะให้ช่วยยังไงนะ เดี๋ยวมาสองคนพ่อลูกเนี่ยนะ
จะมีแค่นี้ <laughs> มีแค่นี้สองชีวิตเลย
เดี๋ยว กินข้าวก่อนแล้วกันนะ
จ้ะ
กินข้าว เดี๋ยวช่วยเหลือยังไงเดี๋ยวว่ากัน กินข้าวก่อน เจริญพร กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
อิ่มไหม
อิ่มค่ะ
อิ่มครับ
อิ่มนะ อ้าวแล้ว มาจากไหนกันนะ
มาจากสำนักปฏิบัติธรรมอยู่ข้างโรงเรียน การอาชีพเสนาจ้ะ
อาชีพศาสนาเนี่ยแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะ
จ้ะ จ้ะเป็นดินธรรมเป็นดินทอง
อ๋อแล้วโยมไปอยู่ทำไม
ผมมาพักตอนนั้นไม่มีที่พึ่งพิงครับผมเพราะว่า น้ำมันท่วมทางเข้าบ้านที่ทางหลวง
ก็คือไม่มีที่ก็เลยต้องไปอาศัยอยู่ที่นู่น
จะไปอาศัยอยู่ชั่วคราว
อ๋อ
ครับ
แล้ว ไปอยู่ตรงแถวไปอยู่นั่นตรงบริเวณไหนอยู่ยังไง
อยู่ตรงข้างหน้าเป็นโรงเก็บของเฉยๆจ้ะด้านหน้า
อ๋อ อ๋อไปอยู่ที่โรงเก็บของ
จะเป็นสโมสร
อ๋อ
<laughs> ข้างหน้า
อ๋อ แล้วมีไม้เท้ามาด้วยนี่เป็นอะไร
อันนี้ผมประสบอุบัติเหตุเป็นรถบิ๊กไบค์ชนครับโดนรถมอเตอร์ไซค์ชนด้านหลัง
ไหนยมดูนี่ มอไซค์ชนโยม
จ้า
อ๋อตอนนี้ต้องใช้ไม้เท้าอยู่เหรอ
ใช้ไม้เท้าอยู่ไม้เท้าก็ชำรุด
อ๋อ อ๋อ เอาวางไว้วางไว้วางไว้ เดินยังไม่ค่อยถนัดอยู่
<laughs> ยังไม่ค่อยถนัดเลยและยังปวดอยู่จ้ะ
แล้ว เราประกอบอาชีพอะไรอ่ะตอนนี้
ตอนนี้ตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุมาก็ ไปเก็บของเก็บขวดน้ำเก็บของเก่าขายเป็นประทังชีวิตกับลูกสองคนครับ ไม่มีอาชีพเลยคือไปสมัครงานตรงไหนก็ยังไม่รับ
เดี๋ยว โยมอยู่กับสองคนพ่อลูกเหรอ
สองคนพ่อลูกครับ
และภรรยา
ภรรยาทิ้งไปตั้งแต่ขวบกับ 4 เดือนขวบกับ4 เดือนกว่าๆคนเดียว
อ๋อคือโยมเลี้ยงลูกมาเองมาคนเดียวนะอยู่ป.อะไรแล้วหนู
ที่ป.5 แล้วค่ะ
ป.5 แล้วนะอ๋ออยู่ป.5 แล้วอ๋อก็ หลังจากประสบอุบัติเหตุก็เก็บขวดเก่าเนี่ยนะ
พลิกเลยชีวิต
อันนี้คือรถยนต์ใช่ไหม
จ้ะใช่ครับเป็นซาเล้งครับ
อ๋อเนี่ยนะ ที่ ที่ใช้ประกอบอาชีพเนี่ยนะ
ครับผม
ซาเล้งคันนี้นะ
ครับผม
อ๋ อ๋อ
บ้านไม่มีที่ดินไม่มีญาติพี่น้องตอนนี้ผมไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีมีแต่แม่เขาก็ไม่มาทางเรา เราก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งกับเขา
แล้วโยมเนี่ยมาหาอาตมาได้ยังไง รู้ได้ยังไงมาหาได้ยังไง
เมื่อเช้าผมไปเติมน้ำมัน รถแต่ทีนี้ตังค์ไม่มีเนาะก็ขอติดเขาไว้ก่อนอะไรเงี้ย20 บาทผมขอเติมน้ำมันสัก20 บาท ผมจะวิ่งไปเผื่อได้เก็บของเก็บอะไรได้ขายแล้วเอาเงินมาให้เขาบอกว่าเขาคุยกัน เขาคุยกับแฟนเขาแหละเขาบอกว่า เหมือนมีวัดที่เขาคอยช่วยเหลือผู้ยากไร้อะไรครับ เขาก็เลยพูดเกริ่นๆว่าลองไปดูไหมเผื่อท่านพระครูท่านจะมีเมตตาท่าน จะได้ช่วยเหลือพวก
อ๋อ
ขนของขนอะไรเงี้ยผมจะขนของไปอยู่ที่วัดทางหลวงแต่มันไม่มีค่าน้ำมันรถเมื่อเช้าคุยกัน
อ๋อ
แล้วก็เลยพูดคำนี้ขึ้นมาบอกลองไปหาท่านพระครูดูสิท่านอาจจะช่วยเหลือคนยากไร้ ท่านยังทำอยู่เพราะว่าให้เด็กนักเรียนก็ได้เรียนหนังสือจ้ะ
โยมก็เลยมาแล้ว อ๋อ เก่งนะมาถูกด้วย
ก็เลย ถามมาตลอดทางเลย
อ๋อ
ถาม20 เมตรก็ถาม30 เมตรก็ถาม บอกว่าจะเจ็ดในไปทางไหนผมนอกไปทางไหนผมมาไม่ถูกเลยครับ
แล้วเอาล่ะ วันนี้ก็รู้ชีวิตโยมแล้วนะ
ครับ
โอเค แล้วตอนนี้โยมมาเนี่ยอยากได้อะไร
อยากได้ชุดพวกเป็นชุดนักเรียนให้ลูกได้เรียนได้ศึกษาครับ
อ๋อจะให้ลูกนะก็คือต้องการอยากได้ชุดนักเรียนด้วย
จากผม ครับผม
อ๋ออยากให้ลูกนะ
ให้ลูกได้ศึกษาแล้วผมก็ไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อได้ได้ ได้เดี๋ยว อาตมา จัดชุดให้นะ
ครับผม
ต้องการชุดนักเรียนนะ
ครับ
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่พาไปซื้อนะ
ครับผม
โยมอยากได้ชุดใช่ไหมก็เมื่อกี้ พาไปซื้อมาแล้วนะ
ครับ
เอาชุดมา เดี๋ยวเอาไปให้พี่เขาหยิบไป
ขอบคุณครับ
เอาขนมมาด้วยขนม ขนมไปให้พี่เขา
ขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอามาเอาข้าวสารไปด้วย
อยู่ดีมี นะอยู่มาสูง
ข้าวสารมา
ขอบคุณมากครับ
วางก่อนมาได้วางได้
มาที่
ยังไม่ได้เดี๋ยวก็หยิบ เอาน้ำมา วางแมสเอาแมสวางบนน้ำนี่วางบนน้ำ หยิบมาอีกหยิบปลากระป๋องมาโน่น เอาวางบนข้าวสารนี่
ขอบคุณครับ
เอามา มาส่งมาส่งมาส่งมา อะไรมั่งเนี่ยเดี๋ยวไปเข้าไปเฉยๆกัน
โอ้ ยไม่เอาแล้ว
นี่อันนี้เป็นของใช้นะ ของใช้สบู่ ยาสีฟันนะครับนะ อันนี้เป็นนมมาเอานมมา
อืม
นะนมไปให้เด็กเยอะเลยนะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเอาตังค์ไปใช้ เอาเดี๋ยวตังค์ให้เขา
ครับ
นะ นี่ก็นี่ ก็ โยมก็พอเอาไปใช้จ่ายนะ
ครับ
ก็อาตมาช่วยได้เท่านี้นะโยมนะ
ครับ
เดี๋ยวอาตมามีอาหารสดไปด้วยอ่ะแกงแล้วเอาไปกินวันนี้ได้เลยนะ
ครับ
โอเคเอาละโยมกลับได้นะ
ขอบคุณมากครับ
ขึ้นรถเลยโยม
ขึ้นมากครับ ถึงขึ้นถึงไป
โอเคก็ของเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับ
อาหารสดได้ไปเรียบร้อยนะก็กินวันนี้แล้วนะ
ได้เรียบร้อยครับ ครับผม
ก็ดูแลลูกนะ โตได้ตั้งใจเรียนให้ดีนะตั้งใจเรียนจะได้เรียนสูงนะจะได้มาช่วยพ่อนะต้องดูแลพ่อนะ โอเค ไป